ผมไม่รู้ตัวไม่มายากยากเลย มันยากทุก comp ครับถ้าตัวไม่มา comp reroll ตัวไม่มาก็ยากหมดแหละครับไม่มี comp ไหนยากไม่มี comp ไหนง่ายครับคุณจะจัดการทรัพยากรที่เกมให้มาอย่างไรตัวละครนี้มาไปเล่นตัวนี้ไหมหรือตัวไม่มาจะ force comp ไหมอะไรเงี้ยเซตนี้4 บาทเล่นได้ทุกตัวไหม patch นี้เหรอ patch นี้เล่นได้หมดนะ ยกเว้นโอลาฟอะเล่นได้หมดเลยฟิลล่าคู่กับเกวนคาริต้าก็มีที่เล่นคาม่าก็มีนามิยิ่งเก่งนาซัตคู่วาลัสทุกตัวครับยกเว้นโอลาฟตัวเดียว ไอ้เขียวมาทำไงครับลบเกมครับ ผมเลยจะไปเล่น4 บาทยังไงเราจะได้ไม่เจอไอ้เขียวไอ้เขียวมันไม่ไหว ไม่มี comp ทิศธนูแบกหรอวะเก่งด้วยเหรอ
Tense. Relax.
เก่งด้วยเหรอแต่มึงมา2 ดาวละ
Think you can out
อย่างน้อยก็ฝากของได้พิชนาแบกเล่นคู่กับออกเมนลัมโบ อ๋อก็คือบาร์เตอร์2ตัว เฮ้ยอะไรอะแชมเปี้ยนโคโนได้รับความเร็วโจมตี 25% และดูเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้ 15% เป็นเวลา3 วิหลังจากไล่ skill ได้จากซิเลียนระหว่างเคลียร์ไมล์กับอันนี้อันไหนเวลเร็วกว่ากันครับ จริงๆเคลียร์ไมล์เวลเร็วกว่าแต่อันเนี้ยชนะหรือแพ้ก็ได้เลเวลเหมือนกัน อุ้ยสายสนุกกว่าเอ้ย แล้วไหลเอ้ยยังไง สายสนุกกว่ามันไหลเอ้ยแท้
Nakama.
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ได้เชนคู่กับใครเนี่ยเชนเป็นแบด
The magic is within you.
แล้วกูได้อะไรมาเนี่ย Hunter Portal เล่นไง อันนี้ไม่เห็นมีประโยชน์เลย Portal Light ป่ะอะ Portal Light Portal 3ไม่ก็6ผมอยากเล่นแค่3พอละเมื่อกี้ของดีหมดเลยนะแต่ผมอยากเล่นอันเนี้ยได้อันนี้ถ้าได้อันนี้มาไอ้นี่เก่งนะถ้าเราได้ตาอาเคนามาอาเคนาจากไหนจากแหล่งไหนก็ได้จะได้ damage amp แบบเวอร์ประตู10ประตู10ใช้2ไม่ใช่เหรอใช้ล็อตในการแปลงก็ต้องรอดูว่าจะได้ตะหลิวจากแหล่งไหนไหมประตูไม่เจอโซอี้เลยนี่ไงถ้าคุณชอบเล่น Hunter ใช่ปะคุณก็เล่น Hunter คอกเมาได้ Portal ว่าถูกๆเพิ่งได้ผมเพิ่งได้เจสมาตัวเดิมเชนเหรอ
Oh, snap!
โอ้ snap snap เร็วจับ Portal Dummy มีประโยชน์อะไรอ๋อพอเราเปิด Portal Dummy ก็จะมีโล่ขาวมาบล็อกตัวเองตัวแทงได้ตัวหนึ่ง กี้ผมหน้าลงลัมโบแทนเซราฟีนได้บลัตเตอร์ยัง snap ไม่ได้ครับไม่มีเวย <laughs> กุนซูไม่ใครหยิบอะไรมั่งไม่ได้เช็คเลยดากอนคอเคียไมอะไรอ่ะทุกครั้งที่แชมเปี้ยนเมดไล่ skill พวกเขาจะมอบ mana 4 หน่วยให้กับพันธมิตรที่อยู่ใกล้ที่สุด ได้สุรกาและกาลิโอแฟรี่ตีเร็วคัตเตอร์ไมธนูไปแล้วตันเวทก็ได้ ตันเวททำจอกอได้รวมเชนเบลได้ตัง เกะกะไอ้เหี้ยขึ้นเวลอยู่ดีปะปึ๊บปึ๊บนี่เอ้ยเราจะเล่นไลท์นี่เล่นไลท์มันต้องทำเจาะเวทดิ4 บาทแรกอะน้อง4 บาทแรก please วิทน่ามันถืออะไร skin เนี่ย ก็ปืนนี่มั้ย โอ้ยผมเสีย win streak portal 3แล้วอะถ้าจะลงก็คือ drop 2หน่อนี้ปะ ปึ๊บปึ๊บ นี่คู่นี่นี่คู่นี่ ไอ้นี่ไม่มี fairy ชนะได้20พอดีเป๊ะเลยอะไม่อยากขายเจสไม่อยากขายเชนเจสเก็บไว้เป็น portal อันนี้คืออะไรวะเนี่ยเซราฟีน6ตัวนี่คืออะไรเกมต้องการอะไรจากเราวะ snap ครับ เอ้ยทำไมไม่เห็นพูด snap เลยมันโอ้ yeah โอ้ snap เกมต้องการอะไร จากผมไม่เห็นได้กุนซูเลยโกยเมกาโกย Portal 2 บาทล้วนเหรอ2 บาทล้วนผมอยากได้ใครใน Portal มันก็มีแค่กาลิโอพอมีคาสดินด้วย ไม่ได้ใครเลย กูก็ไม่เห็นได้อะไรที่กูพูดมา3 4 5เรายัง6ไม่ได้นะครับขาด1ถึงจะ6เอาชนะไปฟังกดยอมได้1แต้มนะครับจริงเอา2แต้มไปกันถ้าตัด3ดาวโผล่ด่านไหนเหมือนจะด่าน7นะเท่าที่ผมทราบ ด่านแบบ impossible อ่ะ นี่เขาก็ portal ว่ะต่างคนต่างเคลี้ยงระเบิดใส่กันนี่แน่นี่แน่เอาขยะอวกาศไปผมเกลียด augment นี้ว่ะ ใครก็ได้เอา augment นี้ออกจากชีวิตผมดิผมเกลียดมันมาก ไอสัตว์มันตลก ซ้ายอะ ซ้ายที่สุด ไหลตีเร็ว ไม่เอา มันไม่มีประโยชน์ คุณซูได้พี่ต้องการมาแล้ว นี่ประโยชน์ติดลบไปหาเอ้ยเช่นไม่ส่งดาวสักทีวะเก็บมานานแล้วผมมี item อะไรให้ไลท์ผมดูกันกุนซูเห็นแต่กุนซูนะที่ไม่ content เลยเกมเมื่อกี้ก็ content และไอ้ควายเหยียบคอทูเคียออสไปได้ที่5เนี่ยครับ content เฮียเยอะแยะเอาเป็นกุนซูถ้าไม่มี augment คีมันไม่น่าหยิบมันไม่น่าหยิบตั้งนานแล้วครับ ผมไม่หาเหตุผลในการหยิบเจอเงื่อนไขมันเยอะอันเนี้ยพอคุณพิมพ์มาว่ามันไม่มีคีอย่างเงี้ยเงื่อนไขแม่งเยอะแหละออกเป็นที่มีเงื่อนไขเยอะมันไม่ค่อยน่าหยิบอยู่แล้วอะคือสนุกไหมมันสนุกเว้ยแต่ว่า ก็เท่านั้นอะ ก็เท่านั้นแสุดท้ายเป็นพิทเมกวะเนี่ย ใช่สุดท้ายก็เป็นพิทเมกนะครับเหมือนรอบนี้เราจะเจอคาสดินเหรอไม่ใช่เขาเอาเคลียร์ไมล์มาไม่น่าเล่นคาสดินไม่ความในเถาสมองให้พูดแบบภาษา NaKaMa ปะถ้าพูดแบบภาษา NaKaMa ก็ไม่ต้องเล่น TFT ครับ ถ้าไม่อยากใช้สมองอ่ะก็ไม่ต้องเล่นครับลุงสุดท้ายไข่ทองหรือเคออสไข่ทองไม่หยิบดีเลือดไม่มีไอ้ที่เล่นเกมเป็นไหมเนี่ยไอ้สัตว์พวกมึงเล่นเกมกันเป็นไหมเนี่ยเลือดอยู่สี่อันดับล่างหยิบไข่ทองไข่เหี้ยเลยเล่นแบบไร้รอยหยัก โอ้ยกุนซูไปไหนวะโหล ขี้ก็ไม่มีไอ้สัตว์ทำไมไม่มีแต่เทมแทงวะเนี่ย แม่งมีแต่เทมแทงคือผมมีหมัดแล้วผมอยากได้ล็อตหรือไม่ก็ดาบแม่งไม่มีแม่งมีแต่ผ้าคลุมใจแอนเบลหมัดมีอันเดียวเฮียอะไรนะไอเทมเฮียอะไรนะอย่าทำตามมารีฟอร์สบอกเปิดเว็บถ้าไม่ได้แค่กดยอมถ้าถอดสมองก็ตามนั้นนะครับเล่นตามเว็บไม่ได้กดยอมเล่นใหม่ไม่ได้กดยอมเล่นใหม่วนอยู่งั้นนะไข่เชน เพราะว่าผมจะลง อย่างนี้ ไม่มีอะไรให้ลงอ่ะ4 บาทแรกผมยังไม่มาเลยอ่ะทีนึง ได้รับแชมเปี้ยน Portal 1ตัว แบบสุ่ม เสีย2 บาทเพื่อได้โซอี้1 บาทว้าว ว้าว เสีย1 บาทแล้วกันเรียกว่าเสีย1 บาทอ่ะเพราะว่าโซอี้ก็คือราคา1 บาทระบบว้าวมากเลยครับ <laughs> ไม่ชอบเหรอระบบที่เขาอุตส่าห์คิดค้นขึ้นมาเพื่อเอาชนะเซตระบบเซต11อ่ะระบบโคตรกากเกมนั้นเป็นต้องได้โนล่าเวอร์ได้โนล่าด่าน3ไปเลยผมนึกว่าจะได้3 บาทกะแบบได้เอสเรียวค่ะได้เรียวอยู่ โอ้ ทารวยวะถ้าทารวยก็เล่นอย่างนี้ไปเลยปะ Portal 6แล้วก็คือต้องขายนาซัต เพราะว่าเปลี่ยนของเย่เย่ Portal 6 เอ็นเคาน์เตอร์สนุกกว่าเยอะจริง เห็นด้วยครับไอแมทกับไอใครคนนะครับอยากเปลี่ยนแปลงไอแมทเป็นคนเปลี่ยนหลังอีกคนชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละคาลิกดูด4 บาทแรกเรามาละถือว่าใช้ได้นะ ทำให้ผมเปิด Portal 6 ได้เราสามารถ Portal 8 ได้นะก็แค่เติมไลท์กับ S เรียวลงไป Portal 8 ไม่เก่งไม่ใช่หรอวะเท่าที่จำได้ ดีสุดผมว่า Portal 6 ไพโล Portal 6 ไพโลครับ เพราะอะไรนะเหรอเพราะว่าวารัสมันเก่งก็คือวารัสมาคู่กับมอนี่ drop มอนี่ออกแล้วก็เล่นแค่ Portal 6 drop ใครอีก drop มอนี่ออกเฮ้ยจริงๆมอนี่เก็บไปได้ drop คาสดินไงโซอี้คู่กับไลท์ใช่ไหมไอ้นี่เป็น 7-8 เติมได้อีก2ตัวแต่ตอนนี้กุนซูอยู่ไหน เมื่อนำแชมเปี้ยนที่ไปวางในม้านั่งจะถูกถอดไอเทม ถอดทำเหี้ยอะไรกุนซูกูยังไม่มีสักอัน มึงถอดกูออกจากเกมนี้เลยดีกว่า โลทีนึง ไข่วะเนี่ย แล้วผมข้ามไปไหนกันวะ มีลีอวยมาได้อย่างไร มึงถอดกูออกจากเกมนี้ดีกว่า มีสิ่งที่ใส่ได้ก็คือ อันเนี้ยใส่ได้ไอ้จอกก่อนเนี่ยยังไม่ใส่เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าผมจะจบไลท์หรือผมจะจบวาลัส ไอแมทกับไอแซม ถอดระบบนี้ออกจากเกมแล้วก็ระบบชาม หมิ่นเอาเพนกุนซู <laughs> เอาตลกว่ะ ก็พี่ไปหมิ่นเอาเพนกุนซู อันนี้ฮาอันนี้ฮาผมว่าอันนี้ฮาอยู่ก็พี่ไปหมิ่นออกเมนกุนซูไงพี่ก็เลยไม่ได้กุนซู เฮ้ย Portal +1คนดู Portal 10 Portal 10 Portal 10หรือ Chaos ไม่ Portal 10 Portal 10 Portal 10ผมสามารถ Portal 10ได้เพียงแค่เราไป Portal 10เอ้ยเพียงแค่เราขึ้นเลเวล10กูเติมใครเป็น8เนี่ยเติมที่นี่เป็น8อย่างนี้ก็ฝากของเอสเรียวขาดใครวะขาดไลท์กับนอร่านะครับก็คือขึ้นเวลไปเรื่อยๆถ้างั้นไพโลไม่ได้เล่นแล้วเอาเว้ยเอาเว้ยเวลใช่เวล9ได้เพราะว่ามี dummy โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ Portal 10 is coming อยากเห็นหน้าห้าม spoil ผมไม่เคยเห็นเลยโล่1,500แล้วก็ประตูใหญ่ชนะไหมวะ รู้แค่ว่าได้โล่1,500ยี่ละไลผมไม่มีกุนซูเหงาจุง พี่เมินเคออสได้ยังไง ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษ เคออด้วยนะครับขอโทษ FC เคออทุกคนนะครับ ผมขอโทษจริงนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมต้อง portal จริงนะครับ เอ้ยจริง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 เวล8ผมก็ได้แล้วปะเพราะผมมีบวกช่องอะเวล8ผมลงได้9ตัว บวก เขาเรียกว่าอะไรวะจริงๆเวล8ได้แล้วนะครับถ้าเกิดตัวละครครบอะเวล8ผมบวกไอ้นี่1เป็น9ตัวแล้วก็บวกไอ้นี่เป็น10จริงๆเวล8ก็ได้แล้ว ถ้าเจอนอร่ากับเจอไลท์อะแต่ว่าไปขึ้นเวล9นั่นแหละเดี๋ยวมิริโอเสกให้เสกอะไรวะอ๋อเสกกุนซูเหรอประตู damage มากสุดมี damage ประตูอ๋อเออว่ะมีด้วยว่ะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ Portal ก็คือเป็น damage Ziggs นะโล่บล็อกปึ้มนี่เราได้ตอนนี้เราได้โล่ขาว700หน่วยนะครับผมว่า Portal ถ้าจะ buff อะต้อง buff โล่ให้อยู่นานกว่านี้เว้ยตอนนี้โล่มันอยู่15วิใช่ไหมต้องให้โล่อยู่ถาวรอะ เพราะว่าตัวหลังอะได้โล่15วิไปไม่ค่อยช่วยอะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเอสเรียวยังไม่โดน damage เลยโล่หายละ มันควรจะอยู่นานกว่านี้ สัก20วิอะตะหลิวมีตะหลิวครับ หาแค่ไลท์ครับผมหาแค่ไลท์ผมหาแค่ไลท์ใครจะหยิบโซอี้ตะหลิวเฮ้ย โดนกูละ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 ใครเขาหยิบโซอี้ตะหลิวกัน ผมได้ไลท์ผม10เลยเนี่ย8ไลท์9อีก1ก็คือ10ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
I'll make this look like magic.
ขอไลท์หน่อยเด็ก ปงเหน่ง
Magic goes in, might comes out.
นายไม่มาวันนี้นายจะมาวันโอ้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Power changes everyone.
ปึ๊บ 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 โอ้วะ โอ้วะ อะไรเฮียอะไรเกวียน3ตัวคือเฮียอะไรเพิ่งเห็น โอ้วะเชี่ยประตูเปลี่ยนสี มาแล้วคักเลือด 4,000 โยนระเบิด Ziggs คักเฮ้ยอะไรขี้โกงไอ้เหี้ยขี้โกงคัก2ตัว หยุดกูไม่ได้หรอกพวกมึงหยุดกูไม่ได้หรอก มาแล้วมาแล้ว ด่าน 4-5 หยุดกูไม่ได้หรอก โดนน้องโดนหยุดกูไม่ได้หรอก เหี้ยเกมนี้สนุกเว้ยเกมนี้สนุกเว้ย สติแตกไปแล้ว ใครจะโลก็โลเอ้ยผมใส่อันนี้ให้มิริโอป่ะ ไลไม่มีกุนซูใช่ป่ะ ผมอยากใส่ Adaptive Helm ให้มิริโอแล้วเดี๋ยวถ้าไลไม่ได้กุนซูก็นาชอที่ประตูสวยมากเลยว่ะมันเป็นสีม่วงเลยอะที่ประตูสวยจัดไป Portal 10ด่าน 4-5 นะครับโคตรเร็วคุณโดน Portal 10 ผมไอ้พวกนี้ไม่ได้จะรู้ไอ้ที่ดูโล่ไลท์ดิ โล่เท่าไหร่วะ 1,500 หน่วย มีเลือดฟรี 1,500 หน่วย เรามีมิริโอที่โยนให้ของนะครับแล้วเราก็มี Portal ที่โยนให้ item งั้นเวลหน้าเราเติมอาลีคุ้มสุดปะไม่อาลีก็บาทคุ้มสุด เพื่อสกอร่า4สแปมเข้าไป ยังไม่เจอเอสเรียว ก็คือประตูมันจะมีกี่อย่างวะประตูจะมีธงจาวันโฟระเบิด Ziggs คลัก แล้วก็โยน item ให้ แล้วก็ให้โปโลสแน็คมี 5 อัน แล้วมิลิโอก็เติม item ให้อีก เชื่อเดี๋ยวนะมันให้เฮ้ยมันให้ item แสงนี่หว่า <laughs> มันให้ item แสงนี่นาน้อง งั้นไลท์ผมเว้นไปช่องหนึ่งเว้นเลยเว้นเลยรอ item แสงเลย แล้วไม่เห็นมี item มิลิโอเลยวะ ผมมีตัดฮิวปะอันนี้ผมมีตัดฮิวไง มิโลตัดฮิว มิโลตัดฮิว เหลือ IE IE เดี๋ยวเก็บไว้ให้นอร่าเหรอ ตัวอะไรที่ผมจะไม่เล่นในบอร์ดนี้แป๊บนึงนะกำลังนั่งนึกอยู่ เจสปะเจสไม่เล่นบอร์ดนี้ ถ้างั้นใส่ IE เจส คือรอนอร่ามาแทนเจสอะ วู้ฮู้ เอ้ย ไอมิลิโออย่าโยนของให้ไลท์ดิ item แสงมาแล้ว ไม่มีใครหยุดกูได้สัส ยกเว้น5 บาท 3 ดาว ไม่มีใครหยุดกูได้ตอนเนี้ย ใครจะไปหยุดผม ธงช่วยอะไร ธงเพิ่ม Attack Speed ครับ ได้ Attack Speed เอามิลิโอยืนห่างๆ อ๋อแบบอยากให้ได้ item แสงเหรอยืนนี่แหละผมว่าปล่อยมันเติมไป ผมแค่บ่นเฉยๆทุกอย่างเกินความควบคุม ตัวหน้าผมไม่มี item tank อะเอ้ยแต่จริงๆ เล่น Portal มันไม่ต้องใส่ item tank อยู่แล้วนี่ เพราะว่ามันได้โล่ตั้ง1,500เนี่ยไอ้แค่คุณดูลัมเบิลคุณดูอะไรพวกนี้ดิโบะ <laughs> โล่เป็นข้อ โล่ผมขึ้นเป็นข้ออ่ะ เอ้ยแล้วมึงโยนโชจินให้ไลท์ทำไมไลท์ double โชจินเพื่ออะไรเนี่ย อะไรอะเวก้าอะไรอะ3 ดาวอะไรอะเออ อิว <laughs> ไม่ไหวก็ไปน้อง พี่ Portal 10ตั้งแต่ด่าน4อะดิโทษทีโทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับพี่ไม่ต้อง roll ด้วย พี่บอกเลย แชมเปี้ยนพันธมิตร ไม่มีแบบฆ่าเขาเราได้ตังค์เหรอ ไอ้เหี้ยทีมกูจะตายยังไง แชมเปี้ยนพันธมิตรอะไรผมไม่ตาย ผมปฏิเสธการตาย มีใครทำไป3ดาวปะเช็คก่อน เลเวล9อาเคนานะครับ พีเซิร์ฟคาม่าวาลัสเนี่ยวาลัสน้ำแข็งอยู่นี่ แล้วก็คาริต้าแฟรี่8แฟรี่8ก็ไม่ไหวกู มาดิ มาดิ นี่ไงวาลัสน้ำแข็ง โชจินคิแล้วก็การ์ดเบรก อุ้ยมันเคาน์เตอร์เราปะมีการ์ดเบรกเกอร์อะ เฮ้ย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  จริงเหรอเคาน์เตอร์จริงเหรอ ให้พูดใหม่ จริงไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงซื้อชามอันนี้มาเหรออันนี้ มีโอ้ยมันได้ที่สี่ด้วยว่ะ มันซื้อชามกันตายมาแล้วมันได้ที่สี่ <laughs> ออกเป็นชามดิฟไอสัตว์ ชามดิฟพะโหลเขารอดเฉยผมหยิบอะไรอะอยากได้ไพโลอะ อยากลงวารัสอะอยากลงวารัสแทนเน็ตเรียวอะเขาโดนระเบิดพี่อย่างเดียวเขาตายแล้ว ก็จริงไลท์ไพโลไงแต่ว่าเราไม่มีไพโลอะเราเติมนาซัสแล้วกัน อ่ะมีไพโลละมีเชฟชีฟด้วย เอาอะไรมาไหวฮัลโหลคุณไม่ไหวผมไม่โลด้วยไพโลก็โล Portal 10บาคาบูมบาคาบูม ระเบิด Ziggs ระเบิด Ziggs ระเบิด Ziggs หยุดเวลาอะไร นี่โยนโปโลสแน็คเพิ่มโปโลสแน็คโปรย ขนมระเบิด Ziggs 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 โดนระเบิด Ziggs ผมอาเคน่าเซอร์ลาดไม่สองสบาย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 ครับพูดได้แค่นี้ว่าสบายสบาย วีโอ ทาริก ระเบิด Ziggs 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 มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกระเบิด Ziggs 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 ไอเทมแสง สนุกจังเลยสนุกจังเลยเกมนี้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 สนุกจังเลย แม่งโดนมหากรรมระเบิด Ziggs ไปแก ระเบิดมันจ้ะมันโดนมหากรรมระเบิด Ziggs ผมอะอยากเลเวล10อะผมอยากเติมไอเนี้ยลงไปอะเอ้ยผมว่าเรา drop ลัมโบได้แล้วปะผมลงไทม์เคนแล้วผมลงอาลีดีกว่าเอาไทม์เคนไปยืนไม่เอาแต่เรามีแวนแต่ไทม์เคนจะได้แบดเลย เอ้ยไทม์เคนก็ได้แวนเหมือนเดิมนี่หว่า เอาลืมซื้อนาซัตอีกเหี้ย ขายแม่งเลย68จะโอเคขึ้นไปแล้วละ เติมเลือดเข้าไปโป๊ะ เลือดอีก120เติมเข้าไปเราไม่มีเจาะเวทไงไม่มีเจาะเวทเจาะเวทไม่มี แชมเปี้ยนจากมานั่งจะกระโดดไปช่วยไม่ต้องโดดไปช่วยหรอก ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นไป โยนคลักลงไป ไอเทมแสง มีอะไรอีก โยนระเบิด Ziggs ระเบิด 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 Ziggs เรียบร้อย เมื่อกี้กุนซูมาแล้วครับไลท์ของเต็มแล้ว กุนซูจะมาทำเฮียอะไรอีกไอสัตว์ไลท์ของเต็มแล้วไอสัตว์ ผมลงเอสเรียวเรียวแทนนี่ไม่ได้แล้วนี่ ว่าไงว่าไงพี่ชายว่าไงว่าไงว่าไงพี่ชายพี่ชายทำอะไรปะพี่ชายไม่ได้จะรู้หรือเปล่าวารัสมาแล้ววารัสลงไม่ได้แล้วไม่รู้จะแทนใครแทนไอเรียวก็ไม่ได้ไม่ได้ Portal 10อันนั้นแหละโหดละ กดออกไปเลย แล้วมึงจะวาร์ปมาดูกูหลายๆรอบทำไมไอ้เหี้ยกูก็ตื่นเต้นนึกว่ามึงอยากสู้กับกู กูเห็นว่ามึงแบบจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋หลายรอบอะ คือเห็นแล้วว่าจะเอ๋แต่ก็นึกว่าจะตื่นเต้นจะมาสู้ ผมก็นึกว่าเขาจะมาสู้กับผม ใครจะเล่นก็เล่นโดนกูระเบิด Ziggs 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 เย้ผมนำสุดสายได้แล้วไอ้ยี่ขี้โกงว่ะ Portal 10 ครับก็พี่เล่นเขาอยู่ฝ่ายเดียว เขาเพิ่งรู้ตัวว่าพวกสุดสายโกงมากก็มันทำยากไงครับชื่อคลิประเบิด Ziggs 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 อยากเห็นเมื่อกี้เห็นมีคนถามว่าระหว่าง Portal 10 กับเอลดิด10 ใช่ไหมเอลดิดชนะอยู่แล้วครับ จากประสบการณ์ที่ผมเจอเอลดิด10 มาแล้วจริงๆมันมีเหตุผล 2 อย่างที่ทำให้เอลดิด10 ชนะนะ1คือเอลดิดใช้ 3 ตาสัญลักษณ์ใช่ไหมยากกว่าแล้วก็ 2 คือแม่งมี CC วอลเลย์แบร์โดดมา stun หลังจากโดด stun วอลเลย์แบร์ข้างสนามทุบอีกที stun อีกที คือมึง stun กูอะแต่กูไม่ได้เล่นอะ เอลดิดมันมีสายฟ้าลงหัวเรื่อยๆด้วยครับเฮ้ยผมตลกรอบหนึ่งที่ผมได้แต่ระเบิด Ziggs 3รอบติดอะระเบิด Ziggs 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 อีกฝ่ายไม่ได้เล่นนะระเบิด Ziggs 3รอบอะปุ๊บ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 แม่งตายหมดเลย สิ่งที่จะทำให้อีกฝ่ายได้เล่นก็คืออะไรธงใช่ไหมธง J4 เพราะว่าได้แค่ตีเร็วไอ้ก้อนหินนี่อย่างอื่นอีกฝ่ายไม่ได้เล่นเลยอะไอ้ธงเนี่ยอีกฝ่ายได้เล่นคักก็ไม่ได้เล่นคักมันเลือดเยอะมาก อย่างมันจะมีรอบนึงที่ผมโยนคัก2ตัวติดอย่างเงี้ย เกาะมึง1,050ตัวมึงยังมีคักกระโดดไปอีก2ตัว อะไรเต็มไปหมดขี้โกงจัด